แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรครับ มีช่วงสั้นๆ ช่วงหนึ่งที่อยุธยากับละแวกหันมาจับมือกัน นั่นคือช่วงที่พระนเรศวรเริ่มประกาศอิสรภาพจากพม่า ทางละแวกเห็นว่าอยุธยาเริ่มแข็งแกร่งขึ้น และพม่าคือศัตรูร่วมที่น่ากลัวกว่า จึงตัดสินใจส่งกองทัพมาช่วย พระยาละแวกส่งพระอนุชา คือพระศรีสุพรรณมาธิราช คุมกองทัพเขมรเข้ามาช่วยพระนเรศวรรบกับพม่า แต่จุดแตกหักมันเกิดขึ้นในศึกคราวหนึ่ง พงศาวดารเล่าว่า ในขณะที่ทัพหน้าของไทยกำลังปะทะกับพม่าอย่างดุเดือด ทัพของพระศรีสุพรรณกลับยืนดูเฉยๆ หรือเคลื่อนทัพล่าช้าทำให้พระนเรศวรทรงกริ้วมาก และมีพระดำรัสตำหนิอย่างรุนแรงว่า ถ้าไม่ช่วยก็อย่ามาเกะกะ เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนรอยร้าวที่ประสานไม่ติด พระศรีสุพรรณนำความไปทูลฟ้องพระยาละแวกทำให้พระยาละแวกตัดสินใจว่าอยุธยาน่ากลัวเกินไปแล้ว ถ้าปล่อยให้ชนะพม่าได้ต่อไป คิวที่จะโดนจัดการก็คือละแวกนั่นเอง ดังนั้นนโยบายของละแวกจึงเปลี่ยนกลับมาเป็นแทงข้างหลังทันที เมื่อพระนเรศวรต้องยกทัพไปรับศึกหงสาวดีทางเหนือ ละแวกก็จะส่งทัพมาตีหัวเมืองทางตะวันออกอย่างโคราชหรือฉะเชิงเทราทำให้พระนเรศวรต้องพะวงหน้าพะวงหลัง พระองค์ถึงกับทรงหลั่งทักษิโณทก หรือก็คือกรวดน้ำ และตรัสสาบานไว้เลยว่า เสร็จศึกพม่าเมื่อไหร่ จะขอยกทัพไปล้างแค้นละแวกให้สิ้นซาก
และแล้วเวลานั้นก็มาถึงครับ หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชา ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ศึกทางด้านพม่าเริ่มเบาบางลง พระองค์จึงหันปลายหอกมาทางทิศตะวันออกทันที ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก การศึกครั้งนี้ไม่ใช่การรบเพื่อป้องกันตัว แต่เป็นสงครามสั่งสอนที่มุ่งหวังผลทางการเมืองขั้นเด็ดขาด อยุธยายกทัพไปถึง สี่ ทัพ บุกทะลวงเข้าไปในกัมพูชาอย่างรวดเร็ว เมืองละแวกในสมัยนั้นถือว่ามีป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากครับ มีเรื่องเล่าในตำนานพื้นบ้านกัมพูชาที่น่าสนใจ เรื่องพระโคพระแก้วเล่าว่า ในเมืองละแวกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และมีป่าไผ่หนาทึบเป็นกำแพงธรรมชาติล้อมรอบเมืองทำให้ข้าศึกเข้าตีไม่ได้ ตำนานฝ่ายไทยและกัมพูชาเล่าตรงกันในจุดนี้ว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้อุบายเงินพดด้วง คือทรงสั่งให้ทหารนำเงินพดด้วงจำนวนมาก ยิงเข้าไปในกอไผ่ที่ล้อมเมือง แล้วแซงทำเป็นถอยทัพ ชาวเมืองละแวกด้วยความโลภอยากได้เงิน ก็พากันไปถางป่าไผ่เพื่อหาเงินพดด้วง จนกำแพงธรรมชาติถูกทำลายลง เปิดทางให้กองทัพอยุธยาบุกเข้ายึดเมืองได้สำเร็จ